สวัสดีครับลูกเพจทุกคนครับวันนี้อีจันนะครับอยู่ที่แหลมพรหมเทพ จังหวัดภูเก็ตนะครับผมวันนี้เราพาลูกเพจมาชมพระอาทิตย์ตกนะครับผมที่แหลมพรหมเทพนะครับพระอาทิตย์ตกวันนี้เวลา 18:37 น.โดยประมาณนะครับผมนี่ก็จะเป็นแสงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะเราก็มาพาลูกเพจมาส่องบรรยากาศซึ่งบรรยากาศวันนี้นะครับก็จะมี นักท่องเที่ยวเยอะมาก เดินทางมารอชมพระอาทิตย์ตกนะครับที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเราจะเห็นพระอาทิตย์ตกแบบเป็นดวงกลมๆสีส้มๆหรือเปล่าหรือจะเห็นแบบ หมอกฟุ้งๆอย่างนี้นะครับ นี่วันนี้ก็เรียกได้ว่าภูเก็ตเราก็ค่อนข้างที่จะเริ่มกลับมาแต่ก็ยังไม่กลับมาถึงขั้นขีดสุดนะครับก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวแล้วนะครับเมื่อคืนนะครับอีจันก็ได้ไปที่ ซอยบางลางนะครับที่ป่าตองเนาะก็ก่อนหน้านี้ที่อีจันเคยนำเสนอไปก็คือแบบมี ร้านปิดเยอะมากแล้วก็ตามผับบาร์ก็ปิดเยอะเหมือนกันนะครับนักท่องเที่ยวแบบหา คนน้อยมากๆแต่วันนี้นะครับก็เหมือนกับค่อนข้างที่จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวแล้วเนื่องด้วยเป็นช่วงของวันหยุดยาวนะครับก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เนาะโดยประมาณนะครับ สวัสดีลูกเพจทุกคนครับได้ยินเสียงโนนี่ชัดหรือเปล่าถ้าได้ยินเสียงรบกวน บอกโนนี่หน่อยนะครับว่าได้ยินเสียงชัดเจนนะครับเพราะว่าตอนนี้โนนี่อยู่ที่แหลมพรหมเทพนะครับจังหวัดภูเก็ตนะครับผมก็เรามารอชมนะครับพระอาทิตย์ตกนะครับที่แหลมพรหมเทพอีกประมาณสัก ประมาณ20 นาทีโดยประมาณนะครับก็จะมีพระอาทิตย์ตกลงที่แหลมพรหมเทพนะครับวันนี้ตกเวลา 18:37 น.นะครับ ขอบคุณครับคุณชลิสานะครับ ขอบคุณที่ช่วยเช็คเสียงเนาะ นี่ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่อีจันของเราก็เดินทางมา ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับผมก็จริงๆแล้วจริงๆแอดมินก็จะเดินทางมาเที่ยวแต่ว่าเนื่องด้วยจริงพอเรามาที่ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากก็เรียกได้ว่าแบบเป็น ฤกษ์ดีก็ได้เนาะเป็นสัญญาณที่ดีของการกลับมาเมืองท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวเรารอชมพระอาทิตย์ตกไปพร้อมๆด้วยกันนะครับ สวัสดีคุณอาไพซอนนะครับ ใช่ตอนแรกแอดมินอยากเดินไปครับแต่ว่า มันไกลมากเดี๋ยวนู่นนี่เหนื่อย นี่ เดี๋ยว ขอพาชมบรรยากาศรอบๆที่แหลมพรหมเทพนะครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับวันนี้ พระอาทิตย์จะตกเวลา 18:37 น.นะครับนักท่องเที่ยวก็เดินทางมาจับจองที่นั่งนะครับเพื่อที่จะชมพระอาทิตย์ตกในวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดลูกเพจจำได้เมื่อปีที่แล้วแอดมินนูนี่แล้วก็ทีมอาจารย์ของเราก็เดินทางมาเพื่อที่จะติดตามเรื่องของการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตช่วงโควิดนะครับผมตอนนี้ก็ เรียกได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาเที่ยวแล้วเนาะ สวัสดีลูกเพจทั้ง367คนนะครับ นี่ พารอส่องเราจะเห็นหรือเปล่า ตอนไปสนุกตอนกลับนี่สิ ก็ตอนกลับก็ค่อยๆออกแล้วกันเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ เนาะนี่ก็จะมีนั่งบริเวณถนนเรียบนะครับแล้วก็มีบริเวณเนี่ยสองข้างทางก็จะมีการจับจองที่นั่งเพื่อที่จะรอชม พระอาทิตย์ตกนะครับ นี่ ลูกเพจดูอยู่ที่ไหนกันบ้างครับแนะนำตัวกันหน่อยนะตอนนี้นูนี่ก็มาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเมื่อคืนนูนี่ก็ขับรถผ่านตรงซอยบางลางนะครับเรียกว่าเป็นถนนเส้นเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตหรือก็คือแบบป่าตองนะครับเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวเนี่ยค่อนข้างเนี่ยเป็นเมืองหลักๆของ ประเทศไทยเลยนะครับที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็ที่แถวหาดป่าตองหรือแถวเขื่อนแถวซอยบางลางนะครับ <laughs> จะพูดเขื่อนแล้ววะ <laughs> คิดถึงภูเก็ตใช่ครับ จริงๆนูนี่มาจริงๆมาภูเก็ตเนี่ยค่อนข้างบ่อยเนาะ เพราะว่าเราก็อยากจะให้การท่องเที่ยวได้กลับมา ปกติเหมือนเดิมให้ได้นะครับ เดี๋ยวไปครับกำลังเบื่อๆครับผมเชิญเลยครับสวัสดี488คนทุกคนนะครับสวัสดีจากยะลาด้วยนะครับ นี่ บรรยากาศดีมากนะลูกเพจนะ การได้ ช่วงเลิกงานหรือช่วงยามเย็นมานั่งดูพระอาทิตย์ตกเนี่ยเรียกได้ว่าแบบฮิวหัวใจตัวเองได้มากๆเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็ขอให้โควิดเนี่ยค่อยๆหายไปทีละนิดทีละนิดหรือหายไปเลยได้ก็ดีนะครับ ไปคนเดียวนี่แหละคนไม่มีแฟน ก็มาหาข้างหน้าแล้วกันเนาะ <laughs> วันนี้มีงานที่สวนศรีภูวนาถ เดี๋ยวแอดมินลองดูก่อนนะว่าจะไปได้หรือเปล่าแต่วันนี้แอดมินก็มาดูพระอาทิตย์ตกนะครับผม สวัสดีคุณพัชชาครับ ภูเก็ตค่ะครับผม ชอบมากค่ะสวยมากใช่สวยมากดูนี้ก็ชอบนะครับชอบแบบมานั่งดูพระอาทิตย์ตกนะครับแต่วันนี้เราจะเห็นเป็นดวงกลมๆหรือเปล่าเนี่ยไม่มั่นใจนะครับผมเพราะว่าเมฆหมอกค่อนข้างเยอะเมื่อวานฝนตกเนาะ แล้ววันนี้ก็มีเมฆเยอะมาก นะครับถ้าโชคดีเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ ตกแบบดวงกลมๆสีส้มๆ กระทบกับน้ำทะเลนะครับตรงข้างหน้าที่ลูกเพจเห็นอยู่นะครับ สวัสดีคุณวีระเกียรติครับสวัสดีภูเก็ตบ้านผม สวัสดีครับคนภูเก็ตทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีลูกเพจทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ นี่ ก็ จริงๆคิดว่าเมืองภูเก็ตเนี่ยก็เป็นเมืองลำดับต้นๆของนักท่องเที่ยวเลยนะครับที่จะเดินทาง มาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะครับผมแล้วก็เดินทางมาเที่ยวทะเลนะทะเลสวยเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมากนะวันนี้ก็มารอชม พระอาทิตย์ตกกันนะครับ นี่ สองข้างทางเลยนะตั้งแต่ฝั่งบรรยากาศฝั่งบรรยากาศอ่านบรรยากาศแล้วก็พูดบรรยากาศเลย ตั้งแต่ฝั่งเลียบกับ ทะเลกับข้างบนนี้นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะครับบรรยากาศดีมากสวยมากใช่ครับบรรยากาศดีมากเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอพระอาทิตย์ตกไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้พระอาทิตย์ตกเวลา 18:37 น.นะลูกเพจนะก็ ป่าตองคืนนี้สวยทุกหาด ใช่เมื่อคืนเราก็ไปแต่ว่าเมื่อคืนเรามาถึงดึกไงเราลงเครื่องดึกหรือเครื่องดีเลย์ด้วยก็เลยแบบไม่ค่อยได้ซึมซับกับบรรยากาศริมทะเลของป่าตองเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้นูนี่ก็พามาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกนะครับที่ ภูเก็ตเนาะ ใช่นักท่องเที่ยวเยอะมากครับถือว่าเรียกได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนาะเนื่องจากว่า ออกมาเที่ยวเพื่อที่จะฟื้นฟูช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจภายในประเทศแล้วก็ฟื้นฟู เมืองท่องเที่ยวภายในประเทศด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเราออกมาเราก็ต้องป้องกันตัวเองเนาะใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยนะครับ แอลกอฮอล์ล้างมือด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดบรรยากาศให้ลูกเพจได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับสวัสดี500กว่าคนนะครับที่เข้ามาดูในเพจอีจันตอนนี้นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วเนาะ แค่นี้วิวก็สวยแล้วค่ะใช่แค่มานั่งดูตรงเนี้ย การที่นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเนี่ยเนื่องจากว่ามันสวยมากจริงๆนะครับทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยก็หลั่งไหลมาชมพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตกันเยอะมากๆนะครับเมื่อกี้นูนี่ก็แพนไปให้กับลูกเพจได้เห็นแล้วนะครับว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับที่เดินทางมาจับจองที่นั่งนะครับเพื่อที่จะรอชมพระอาทิตย์ตกเวลา 18:37 น.นะครับ นี่ ผมมาอยู่20 ปีแล้วไม่เคยเห็นมีเมฆบังตลอดเนี่ยครั้งที่แล้วอ่ะเมื่อปีที่แล้วที่นนนี่มากับทีมอีจันนะครับก็มาเห็นพระอาทิตย์ตกแบบดวงโตๆเลยเนาะกระทบกับน้ำทะเลนะครับผมก็สีส้มๆดวงโตๆอย่างนี้นะครับ ใช่ใช่ใช่นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาเยอะมากซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะครับทำให้การท่องเที่ยวของเราจากที่เคยซบเซาช่วงโควิดนะครับทำให้เราได้กลับมามีชีวิตแบบปกติวิถีใหม่เนาะ New Normal ก็ทุกคนก็ต้องออกมาเที่ยวออกมาใช้ชีวิตนะครับแต่อย่าลืมต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองแล้วก็ ใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยตลอดแล้วก็เจลล้างมือก็ล้างตลอดเนาะ อยากไปบ้างจังมาเลยครับก็หาเวลามาเนาะเมืองภูเก็ตเป็นเมืองที่สวยมากๆนะครับผมอาหารอร่อยด้วยนะครับแล้วก็ผู้คนใจดีด้วยนะ สวัสดี450คนครับ เดี๋ยวเรามารอชมไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้ โนนี่อีจันก็พามาดูพระอาทิตย์ตก ที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตนะครับ เดือนหน้าจะไปดูมาเลยครับ ตอนจริงๆอ่ะเราก็ควรจะมาช่วงที่ไม่มีฝนเนาะแต่เมื่อคืนวันนี้มาก็ฝนตกไงฝนตกหนักด้วยเมื่อวานเมื่อคืนนะครับ ทำให้วันนี้มีเมฆค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ จริงๆอยากจะไปตรงแหลมตรงนู้นเนาะแต่แหลมตรงนู้นแบบ ค่อนข้างเดินไกลตรงนี้เดินไม่ไหว ใช่ใช่ใช่จริงๆจริงๆคนน้อยอยู่แต่คนก็เริ่มกลับมาเพราะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่โนนี่มานะก็ที่ป่าตองเนี่ยคนค่อนข้างแบบเงียบมากๆแบบ เรียกได้ว่าแบบเกือบเป็นเมืองร้างเลยนะแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนมีแสงสีเริ่มเกิดขึ้นแล้วเนาะ สวยมากลูกเพจ ซึ่งถ้าเกิดแบบใครที่แข็งแรงหน่อยก็เดินไปตรงแหลมข้างล่างนั้นได้นะครับแหลมข้างล่างตรงนั้นก็จะแบบได้อีกวิวอีกบรรยากาศหนึ่งเลยทีเดียวเนาะ สวัสดีครับคุณจันทนานะครับหาโอกาสมาเนาะเที่ยวในประเทศกันก่อนแล้วก็ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในประเทศด้วยนะครับ เดินได้ลงไปเลยไม่เอาหนูนี่เหนื่อย <laughs> นี่มันมีป้ายบอกระวังลื่นแล้วหนูนี่ก็ไม่ค่อยสมประกอบด้วยประเด็นอะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูนี่ก็จะพาทุกคนไปรอดูเนาะนักท่องเที่ยวเยอะมากตรงเมื่อกี้ที่เราส่องให้เห็นเนี่ยคือบริเวณเลียบถนนนะครับแต่ขอโทษครับ
มาหน้าอีกนิดนึง
Sorry โอเค ใกล้จะตกแล้วนะลูกเพจอีกสักประมาณ13 นาทีโดยประมาณนะครับจะตกพระอาทิตย์ตกเมื่อเวลา 18:37 น.ในวันนี้เนาะ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ตรงบริเวณแหลมพรหมเทพนะครับจังหวัดภูเก็ตเนาะ ก็มาชมพระอาทิตย์ตก ทะเลไปพร้อมกันนะ วันนี้อย่างที่บอกนะครับตกเวลา 18:37 น.นะครับ ถ้าเราโชคดีเราจะเห็นดวง กลมๆโตๆสีส้มๆนะครับเนี่ย ผมว่าเมฆน่าจะบังแน่นอน นะ แต่ก็จะไลฟ์สดเป็นบรรยากาศให้ลูกเพจได้ดูว่าเมืองภูเก็ตก็เริ่มกลับมามีนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ที่สำคัญการมาเที่ยวก็ต้องให้ตัวเองนะครับปลอดภัยจากเชื้อโควิดด้วยเนาะก็มีการฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็มีการ ตรวจ ATK กันสักหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะ ปลอดภัยทั้งตัวเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยนะครับ นี่บรรยากาศดีมาก มีต้นตาลนะครับผมแล้วก็อยู่ตรงแหลม นะครับแล้วก็รอชมพระอาทิตย์ตกลูกเพจว่ามันจะเห็นเป็นดวงกลมๆไหมอ่ะ นนนี่ลุ้นจังเลยเนี่ยนนนี่เคยมาครั้งก่อนอ่ะนนนี่มาแล้วแบบดวงโตมากนะครับก็ตกกระทบกับน้ำทะเลนะแต่วันนี้เราก็มารอลุ้นกันว่าเราจะเห็นหรือเมฆจะบัง ตะวันขึ้นที่ อำเภอโขงเจียมแต่ดันไปตกที่แหลมพรหมเทพจริงๆจริงๆพระอาทิตย์ตกเนี่ยเราก็จะเห็นได้หลายจังหวัดนะครับแต่พระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดและโรแมนติกที่สุดเนี่ยนูนว่าต้องเป็นที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตนะครับ เพราะว่าเป็นพระอาทิตย์ตกที่แบบเห็นรับขอบทะเลนะครับรับขอบฟ้าเลยทีเดียวเนาะแล้วก็รับกับทะเลแล้วก็หายไปเลย นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 18:26 น.นะครับลูกเพจ นี่ ลูกเพจทำอะไรอยู่กันบ้างเอ่ย ใช่ปีก่อนป่าตองแทบไม่มีไฟเลยค่ะ ไฟทางก็ปิดหมดรอบนี้ไฟเริ่มสว่างเริ่มมีคนมาเที่ยวเยอะเพิ่มขึ้นใช่ครับนักท่องเที่ยวเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับมาเที่ยวได้เราก็ต้องป้องกันตัวเองแล้วก็ให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิดด้วยเนาะ มาเที่ยวที่โล่งแจ้งมาเที่ยว แบบปลอดภัยก็ต้องมาอยู่ที่โล่งแจ้งที่อากาศปลอดโปร่งแล้วก็ที่สำคัญการไปเที่ยวที่แออัดก็ต้องฉีดวัคซีนให้ครบแล้วก็ให้ตัวเองเนี่ยATK บ่อยๆแล้วกันนะ ไป3ครั้งเห็น2ครั้งสวยมากใช่ครั้งที่แล้วนนนี่ก็มาเห็นแบบสวยมาก แต่วันนี้ก็มารอลุ้นว่าเมฆจะบังหรือเปล่าลุ้นเพราะว่า เมื่อกี้เห็นว่าแบบมันเป็นดวงกลมๆนิดนึงแต่ตอนนี้ รู้สึกว่าเหมือนน่าจะมีเมฆบังนะครับ มีเมฆบังกันแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรลูกเพจก็มารอดูด้วยตาเปล่าแล้วกันนะครับวันนี้นนนี่ก็พามาส่องบรรยากาศของการมานั่งชมพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพนะครับจังหวัดภูเก็ตนะครับ จริงๆแค่นี้เราก็ว่าสวยแล้วนะการที่แบบได้มานั่งดูพระอาทิตย์ตกถึงแม้ว่าจะไม่เห็นพระอาทิตย์ดวงกลมๆที่ตกลงไปนะครับแต่เราก็ได้มาเหมือนฮิวตัวเองนะครับได้มาเยียวยาตัวเอง ก็ อยากให้ทุกคนได้ออกมาเที่ยวกันนะมาใช้ชีวิตแบบปกติวิถีใหม่นะครับผมแล้วก็ ป้องกันโควิดด้วยเนาะ สวยมากจริงๆอยากจะให้มาเห็นเพราะว่าจริงๆมันจะสวยกว่านี้มากๆถ้าเกิดเราเห็นเป็นพระอาทิตย์ดวงโตๆกลมๆนะครับ นี่ ก็รู้สึกว่ามันควรจริงๆมันควรจะต้องเป็นพระอาทิตย์ดวงกลมๆกระทบกับทะเลเนาะแต่ตอนนี้เรามีเมฆบังนะครับอย่างที่บอกเมื่อวานฝนตกนะครับเมื่อวานฝนตกหนักเลยวันนี้ก็มีเมฆเยอะหน่อยนะครับ นี่ ตอนนี้ 18:28 น.นะครับ ก็นักท่องเที่ยวมารอชมพระอาทิตย์ตก บริเวณแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตนะครับ นนนี่ว่าไม่เห็นละนนนี่ว่าไม่เห็นละ <laughs> ฟิลบิลกินพีพี ก็ประมาณนั้นแหละนะแต่ว่าบรรยากาศมันแบบ ก็อย่างที่บอกเมื่อวานฝนตกนะทำให้วันนี้มองไม่เห็นเห็นไม่ชัดนะครับทำให้มีเมฆบังนะครับ ซึ่งเราก็คงจะต้อง ลาไปด้วยแสงสุดท้ายของวันเราขอไม่พูดว่าเป็นพระอาทิตย์ตกเนื่องจากว่าพระอาทิตย์ก็ค่อนข้างที่จะหายไปกับเมฆที่บังข้างหลังไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่สวยมากๆนะ แต่ถ้าได้เห็นเป็นลูกกลมๆดวงโตๆเนี่ย ก็จะมีเป็นบรรยากาศที่สวย กว่าเดิมอีกแน่นอนนะครับ ฟ้าปิดแล้วแต่บรรยากาศสวยใช่คือต่อให้เราไม่เห็นเป็นพระอาทิตย์ตกแบบกระทบกับน้ำทะเลหรือแสงสีส้มกระทบกับน้ำทะเลก็มั่นใจว่ามันสวยและบรรยากาศดีมากๆถ้าลูกเพจได้มาเห็นด้วยตาเปล่าของตัวเองนะครับ นี่ เดี๋ยวนะครับรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ37 นาทีเนาะพระอาทิตย์ก็จะตก รับขอบ ฟ้าไปนะ นี่ซึ่งก็พอพระอาทิตย์แบบไม่ค่อยเห็นเป็นดวงกลมๆนักท่องเที่ยวก็จะทยอยค่อนข้างที่จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับแต่บรรยากาศยังดีอยู่ลมเย็นๆนะครับ ลมเย็นอยู่เนาะลูกเพจเนาะ มีนักท่องเที่ยวมานั่งกันเยอะมากๆเลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับลูกเพจคนไหนที่ มีเวลาหรือว่างๆนะครับก็เดินทางมาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะครับผม เพื่อที่จะช่วย ฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็ฟื้นฟูการท่องเที่ยวในประเทศด้วยนะครับ หายไปแล้วโนนี่ว่ามันไม่เห็นแล้วโนนี่ว่าเราคงจะเห็นกันแค่นี้แล้วเนาะ แสงกำลังจะหมดแล้วนะลูกเพจนะ รออีกสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพอ 18:37 น.ปุ๊บหายเลยแสงหมดแน่นอนเนาะ เนื่องจากว่าวันนี้โนนี่เช็ค สภาพอากาศพระอาทิตย์ตกตอน 18:37 น.นะครับ ลูกเพจทำอะไรกันอยู่เอ่ย กินข้าวกันยัง เคยไปหลายครั้งเจอเห็นพระอาทิตย์ตกสวย ใกล้รับใช่ใช่ จริงๆโนนี่ก็คาดหวังให้เป็นพระอาทิตย์ตกที่สวยของวันนี้เพื่อที่จะส่งลูกเพจเนาะแต่ว่า ก็อย่างนี้แหละ <laughs> ด้วย ฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจนะครับ วันนี้ฟ้าปิดใช่ฟ้าปิดแล้ว น่าจะหมดแล้วนะลูกเพจเราคงไม่เห็น เป็นพระอาทิตย์ดวงโตตกแล้วนะครับแต่ว่า เนี่ยตอนนี้32นาทีแล้วนะครับ มีฝนมา3วันแล้วครับฟ้าปิดใช่โอ้นู่นนี่ก็มาในวันที่ฝนตกอะเนาะทำให้ลูกเพจแบบไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกไปด้วยกันแต่ถ้าเกิดลูกเพจจำได้เมื่อปีที่แล้วที่อีจันเรามานะครับแล้วก็ มา Live บรรยากาศของพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตนะครับ เคยไปครั้งเดียวสวยมากใช่มาอีกนะครับอยาก ให้มาอีกมาช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในประเทศนะครับ ชาวภูเก็ตแนะนำหน่อยว่าโนนี่ควรไปกินข้าวร้านไหน จริงๆก็มีอยู่ใน choice แล้วล่ะนะแต่ว่าอยากจะให้ลูกเพจได้ร่วมพูดคุยกันนะครับว่าเอามาภูเก็ตต้องห้ามพลาดร้านไหนนะครับ ทานข้าวอยู่ค่ะนี่เห็นไหมพอทานข้าวอยู่แล้วได้ดูบรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยอิ่มเลยเนาะ แต่ต้องกินข้าวด้วยเนาะอย่าดูบรรยากาศอย่างเดียว จริงๆอยากจะให้ทุกคนได้มาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับว่ามันสวยงามแค่ไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ แสงสีส้มค่อยๆจะลับหายไปแล้วนะครับ ก็ไม่เห็นเป็นพระอาทิตย์ตกริมขอบทะเลนะ แสงก็เริ่มมืดๆแล้วเนาะ ก็ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวพอสัก อีกประมาณ4นาทีนะ4นาทีเนี่ยก็คือพระอาทิตย์ตกแบบหายไปเลยเนาะ ใช่ครับมันสวยมากถ้าได้เห็นแบบพระอาทิตย์ดวงโตๆจะสวยกว่านี้มากๆนะแต่วันนี้ก็ ฟ้าไม่เป็นใจนะครับแต่บรรยากาศยังดีอยู่ยังสวยอยู่แล้วก็นักท่องเที่ยวก็หนาแน่นพอสมควรนะครับ เมื่อกี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะอยู่ตรงเนี้ยแต่ตอนนี้ก็ค่อยๆทยอยกลับไปแล้วนะ ลูกเพจเราว่าเราไม่เห็นแล้วล่ะแต่เราก็คงจะต้อง ลูกเพจก็ มีนักท่องเที่ยวนะครับมาถ่ายรูปกันนะเพราะว่าวิวค่อนข้างที่จะสวย นะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวนะครับตรงนี้ขอเดินขึ้นไปก่อน โอ้ยพี่โบอยู่นี่ เสียดายจริงๆแต่ ก็สวยอยู่เป็นบรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดีอยู่นะครับ วิวก็สวยอยู่สวยอยู่แปลว่าก็สวยเนาะ
สวย
ใช่
สวยอยู่ก็แปลว่าสวยนะ
สวยอยู่ก็แปลว่าสวยนะครับร้านเมื่อไหร่กรุงเทพค่ะนั่งบรรยากาศดีอาหารร้อยใช่ไหมอาหารร้อยเหรอ เราไม่เห็นเป็นพระอาทิตย์ตกเป็นดวงโตๆแต่ว่าเราก็พาลูกเพจมาดูเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกนะครับ นี่นักท่องเที่ยวก็เริ่มเดินทางมาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตค่อนข้างที่จะเยอะมากขึ้นแล้วเนาะ นี่แล้วเราก็มาหา มุมถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆนะครับนี่ โพสจ้ะโพสยิ้มจ้ะนี่ แซว นี่นะครับนี่ก็สวยเห็นไหมมุมนี้ก็สวย ระวังตกนะคุณพี่นะ
พี่ยืนดีๆนะ
คิดถึงแหลมพรหมเทพใช่ก็ใครที่แบบไม่ได้เดินทางมาใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถดูใน Live จันได้วันนี้เราก็พามาชมบรรยากาศของแหลมพรหมเทพนะครับเป็นบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกแต่วันนี้ พระอาทิตย์ไม่ตกเป็นดวงโตๆให้เรานะครับแต่ก็ ตกตอน 18:37 น.นะครับ เมื่อกี้เดินเข้ามาตรงแหลมพรหมเทพเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างแน่นเลยนะแถวเนี้ยนั่งรอชมแต่พอพระอาทิตย์แบบไม่ตกให้เราเห็นแบบ ดังที่ใจหวัง ใช่ ก็ถ่ายรูปกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดช่วงนี้ต้อง รีบถ่ายนะเดี๋ยวแสงมันหมด พอพระอาทิตย์ตกแบบหายไปปุ๊บมืดเลยแถวเนี้ย
ใช่
นะ
เร็วมาก
ซึ่งบรรยากาศดีนะครับมีต้นตาลด้วยเห็นไหม เป็นแบบ feel โรแมนติกใครที่มากับแฟนมากับคนรักก็ มานั่งดูได้นะทำยังไงพี่โบ
เขาจะทำแบบนี้
หาคู่พี่โบทำไหน <laughs> พี่โบต้องมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้หน่อย guideline แบบมาปุ๊บเราต้องทำยังไง
ต้องทำแบบนี้ฉันเห็นเขาทำแบบนี้
เดี๋ยวจริงๆถ้าเกิดมี
มีขั้วเนาะ
ถ้าเกิด มีพระอาทิตย์อย่างเงี้ยมันก็จะแบบให้อยู่ตรงกลางอย่างเงี้ย
เองยิ้มขั้วหน่อย โอ้ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ถ้าอย่างเงี้ยเขาเห็น
ก็ได้อาหาคู่กันต่อ
ไม่มีค่ะไม่มีคู่อ่ะ
ได้นี่ก็สวยอยู่
ถ้างี้ดวงอาทิตย์จะอยู่สวยต้องมีดวงอาทิตย์นะ
สวยอยู่แปลว่าสวย ใช่ต้องมีดวงอาทิตย์นะครับ นี่ ก็เมื่อกี้นักท่องเที่ยวแน่นมากตอนนี้ก็นี่เมื่อกี้อ่ะวันนี้เยอะมากตอนนี้ก็ค่อยๆรู้สึกว่าวันนี้นักท่องเที่ยวน้อยคงเป็นเพราะภูเก็ตมีฝนตกบ่อยใช่จริงๆฝนตกมาเมื่อวานอ่ะเมื่อวานเท่าที่นู่นนี่เช็คก็คือเมื่อวานเนี่ยฝนตก หนักมากนะครับวันนี้ก็จริงๆ เรียกได้ว่าน้อย น้อยกว่าปกติก่อนที่จะมีโควิดเนาะ แต่ว่าช่วงที่มีโควิด 2-3 ปีที่ผ่านมาการท่องเที่ยวของภูเก็ตค่อนข้างที่จะซบเซาลงมากนักท่องเที่ยวพอเราปิดประเทศนะครับนักท่องเที่ยวก็ หาย
ใช่
เยอะมากๆนะครับแต่วันนี้ก็เรียกว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่นักท่องเที่ยวก็เดินทางกลับมาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ต ด้วยทะเลที่สวยนะครับแล้วก็อาหารที่อร่อยนะครับ ทำให้นักท่องเที่ยวเริ่มเดินทางกลับมานะ ใครมีแผนจะไปเที่ยวภูเก็ตบ้างเอ่ย มีใครมีแผนจะไปเที่ยวภูเก็ตบ้าง ไม่ใช่นนนี่จะถามว่าจะไปเที่ยวด้วยนะเพราะนนนี่จะกลับพรุ่งนี้แล้ว <laughs> คือแบบนี่ลูกเพจดูดิ ไม่เห็นโอ้ยไม่เห็น ไม่เห็นอะ
อยากกางเต็นท์ที่นี่นะ
ไม่ เห็น
นี่เห็นอะไร
ไม่เห็นตัวเอง เพราะตัวเองดำ
กลมกลืน
สวยนะลูกเพจ บรรยากาศดี นะโอเควันนี้ต้องขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามนะครับ พระอาทิตย์ตกลงไปแล้วเมื่อเวลา 18:37 น.นะครับนี่ก็จะเป็นแสงแบบ ยังมีอยู่นิดหนึ่งเนาะแต่ว่าวันนี้เราไม่เห็นพระอาทิตย์ตกแบบดวงโตๆนะครับแต่ว่าพระอาทิตย์ก็ตกไปแล้วเป็นแสงสุดท้ายของวันนะครับ ให้ลูกเพจแบบ ทุกคนเจอแต่ความสุขแล้วกันเนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ ใครที่จะเดินทางมาเที่ยวภูเก็ตก็ ยังไม่มืดสงขลามืดแล้วใช่ใช่ใช่เพราะตรงนี้มันเป็นน่าจะเป็นพระอาทิตย์ตกที่โรแมนติกและสวยที่สุดด้วยแล้วก็เป็นแสงสว่างนะนี่คือแสงสว่างของพระอาทิตย์ ที่ยังแรงอยู่เนื่องจากว่า มีเมฆหมอกบังนะครับ บรรยากาศดีมากลูกเพจ ก็ใครที่มาเที่ยวก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ ฉีดวัคซีนอย่างน้อย2เข็มเนาะ แล้วก็ ATK บ่อยๆแล้วกันนะครับเป็นห่วงทุกคนนะ โอเควันนี้นุ่นนี่ขอลาลูกเพจอีจันทุกคนไปก่อนนะครับลาไปด้วยภาพนี้แล้วกันนะครับเป็นภาพของแสงสุดท้ายของวันนะครับที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ